ขณะนี้เราอยู่ที่ช่างอากาศอุทิศสามพี่น้อง ไปน้ำแน่เห็นว่ากันนะไปน้ำแน่ไปด้วยไปด้วย โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วตอนนี้ อันนี้คือทางคอนกรีตแล้วก็ได้วางท่อใหม่ ที่ดอนเมืองพี่น้อง เป็นท่อใหญ่ที่สุดนะครับที่เคยเห็นนะครับ ดอนเมืองก็ได้วางเป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่ช่างอากาศอุทิศ สามนะครับยาวมาเลยครับแล้วก็เท คอนกรีตเป็นที่เรียบร้อย ครับ แต่ระหว่างตรงกลางก็อยู่ระหว่างดำเนินงานอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็จะ ลำบากหน่อยครับใครที่ใช้สัญจรไปมาเส้นนี้ ครับถ้าฝนไม่ตกฝุ่นก็จะจะตลบพี่น้อง สิ้นสุดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ยัง ดำเนินงานอยู่ยังไม่แล้วเสร็จพี่น้องนะเขาก็จะเป็นระยะระยะนะครับ นี่คือดอนเมืองนะครับ กำลังมุ่งหน้าไป นี่ท่อใหญ่ท่อใหญ่พี่น้องเนี่ยท่อใหญ่เห็นไหม ท่อใหญ่ท่อใหญ่ ตอนนี้ก็วิ่งยากหน่อยพี่น้องนะ นี่ท่อใหญ่กำลังดำเนินงานอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ โอ้โหครับเมื่อคืนนี้ฝนตกนะไม่ชั้น ไม่ ไม่งั้นก็ ฝุ่นก็อาจจะเยอะนะเมื่อคืนฝนตกพี่น้องทำให้ฝุ่นหายไปเลย นะครับ ทางทีมงานก็ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศดอนเมืองถนนช่างอากาศอุทิศนะครับ พอวางท่อเสร็จก็จะยกระดับนะครับ เทคอนกรีตพี่น้อง ถนนก็จะสูงขึ้น ยิ่งวางท่อใหญ่ยิ่งดีพี่น้อง โอ้โห นะครับ ยิ่งวางท่อใหญ่ยิ่งดี ใต้ท่อนั้นก็จะเป็นที่รับน้ำนะครับ เรียกว่าเป็นแก้มลิงนะครับโอ้โหนะครับ หน้าศาล มาลัยทองโอ้น้ำท่วมตรงนี้พี่น้อง ช่างอากาศทิศสิบพี่น้องโอ้โหหินคุกพี่น้อง หินคุกนั้นจะคมมากระวังมันบาดยางรถนะครับอันตรายมาก ถ้ายางไม่ดีมีสิทธิ์รั่วนะครับ ไม่รู้ของผมรั่วหรือยังไม่รู้แต่ตอนนี้คนรั่วก่อนนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้มันยังเขาเจาะไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้วางท่อพี่น้องตรงนี้ ครับนี่คือช่างอากาศทิศ มุ่งหน้าไปทาง แยกสิริโสพี่น้องโอ้น้ำท่วมน้ำท่วม เพราะว่ายังไม่ได้เอาท่อลงไปวางพี่น้อง นะครับ ทำไมน้ำท่วมเพราะว่าคลองมันเต็มหมดพี่น้องมันก็เอ่อเข้ามาตามท่อต่างๆเครื่องสูบน้ำเขาก็สูบอยู่นะครับแต่ว่า มันหนักจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวขวาเข้าไปถนนประชาอุทิศพี่น้อง ตามท่อนะครับน้ำท่วมนะครับ มันเต็มอ่ะ มันเต็มใต้ท่อหมดพี่น้อง ท่อเล็กนะครับ อีกอย่างมันน้ำท่วมคลองมันเลยเออเข้ามา เครื่องสูบน้ำก็สูบอยู่นะครับ ต้องยกพื้นให้สูงที่สุดนะครับใครที่จะปลูก สร้างนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วพี่น้องขนาดถนนประชาอุทิศพี่น้อง น้ำเต็มพื้นผิวจราจร เห็นไหมครับมันเต็มท่อหมดแล้วนะครับ นั่นก็คือน้ำเต็มท่อหมดแล้วมันเลยล้นขึ้นมาอยู่บนผิวจราจร บล็อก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  ถ้าคลองเต็มเมื่อไหร่นั่นแหละ น้ำมันก็ หาทางไปลำบากพี่น้องนะ ครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงประชาอุทิศแล้วนะครับที่จะทะลุออกไปถนนสงประภาฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ